คลิปวิดีโอนี้จะเป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอสั้นๆที่เป็นประโยชน์มากๆนะครับสำหรับคุณครูโดยเฉพาะท่านใดที่ต้องการใช้ Quizizz ในส่วนของ Paper Mode บอกเลยว่าไม่ควรพลาดคลิปนี้ครับ Quizizz Paper Mode อีกหนึ่งโหมดที่อยากแนะนำคุณครูทั่วจักรวาลครับสวัสดีสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับหลังจากที่ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอเกี่ยวกับ Quizizz ในส่วนของ Paper Mode ไปนะครับก็ได้รับความสนใจจากคุณครูหลายท่านเลยที่ได้นำไปทดลองใช้นะครับใช้จริงแล้วนะครับได้ feedback กลับมามากมายเห็นตรงกันว่ายอดเยี่ยมและเป็นประโยชน์มากๆนะครับในวันนี้ครับอยากจะเติมเต็มอีกส่วนหนึ่งที่คิดว่านะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณครูและนักเรียนมากๆเลยก็คือการเพิ่มชื่อเข้าไปในการ์ด ปกติการ์ดนะครับเวลาสแกนเนี่ยมันจะขึ้นเป็นเลขที่แล้วก็บอกว่า Player หนึ่ง Player สอง Player สาม ไปจนถึง Player หกสิบ แต่ถ้าเกิดนะครับมีชื่อกำกับอยู่เนี่ยน่าจะดีกว่าใช่ไหมครับคำถามคือเราจะแทรกชื่อของนักเรียนลงไปในการ์ดได้ยังไงมีวิธีการแบบไหนแอบบอกเลยนะครับว่าง่ายมากเดี๋ยวเราไปติดตามกันที่คลิปนี้ครับก่อนอื่นฝากกดติดตามกันก่อนครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยและฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เพื่อนำไปใช้งานจริงกันครับวิธีการก็ไม่ยากนะครับเราจะมาในส่วนของ Paper Mode นะครับแล้วเราเคยคุ้นๆหน้าตานี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะขอไม่พูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพียงแต่กดข้อคำถามที่ต้องการจะนำมาเล่นในส่วนของ Paper Mode เลือก Paper Mode ก็จะมาเจอหน้านี้นะครับในที่นี้นะครับผมเลือก ที ดี เอส Quiz สองพันยี่สิบสอง นะครับหลังจากนั้นนะครับในสามส่วนตรงนี้นะครับเราได้เรียนรู้กันไปแล้วทีนี้คำถามคือถ้าเราต้องการจะเพิ่มชื่อลงไปเนี่ยทำยังไงนะครับให้เราสังเกตไปนะครับในส่วนของ Assign Cue Card to Student Optional ตรงนี้จะมีปุ่ม Create อยู่นะครับเรากด Create หนึ่งครั้งเลยครับนี่เลยนะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ซึ่งเราสามารถนะครับที่จะคัดลอกชื่อของนักเรียนมาวางก็ได้ใครมีชื่ออยู่แล้วนะครับใครมีชื่ออยู่แล้วอย่างเช่นมีใน Excel มีใน Word เนี่ยก็สามารถคัดลอกมาวางได้ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมจะลองพิมพ์ชื่อมีนาลงไปเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Enter นะครับทีนี้ถ้าเกิดผมมีนะครับอยู่แล้วนะครับในลักษณะแบบนี้ผมก็จะคัดลอกมานะครับแล้วนำมาวางในลักษณะแบบนี้ได้เลยถ้าชื่อเราอยู่คนละบรรทัดนะครับเวลาเรานำมาวางเนี่ยก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ให้ในที่นี้ผมขออนุญาตเพิ่มเข้าไปหกชื่อในลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากที่เพิ่มเสร็จแล้วครับเราจะต้อง enter group name คือใส่ชื่อของกลุ่มนะครับอ่าผมจะลองใส่เป็น G T D S หนึ่ง นะครับในลักษณะแบบนี้แล้วกด save อ่าในลักษณะแบบนี้นะครับ สังเกตดูว่าจะมีนะครับขึ้นมาตรงนี้นะครับ จี ที ดี เอส หนึ่ง นะครับ แล้วก็มีชื่อของนักเรียนเป็นตัวอย่างขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นทำยังไงต่อครับ เราก็จะกดไปที่ปุ่ม Start นะครับ เมื่อกดไปที่ปุ่ม Start แล้วนะครับ เราก็จะทำการเข้าด้วยสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็กดเริ่มกิจกรรม เดี๋ยวไปทดลองกันดูนะครับว่าจะขึ้นชื่อจริงๆหรือเปล่าครับ ไปดูกันเลย โอเคนะครับ ในตอนนี้นะครับเราก็ได้แบ่งหน้าจอเป็นสองฝั่งนะครับ ก็คือด้านซ้ายมือที่เป็นจอใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ด้านขวามือเล็กๆเนี่ยจะเป็นหน้าจอของสมาร์ทโฟนที่ผมได้มีการเข้าแอปพลิเคชัน Quizizz นะครับ ในที่นี้เราจะกดเริ่มต้นเลยนะครับ ในเวอร์ชันนี้ขออนุญาตใช้เป็นเมนูภาษาไทยแล้วกันนะครับ กดไปที่ข้อคำถามที่ต้องการเลยนะครับ ก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ สังเกตดูว่าหน้าจอได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะกดอนุญาตนะครับ แล้วก็จะทำการสแกนนะครับไปที่กระดาษที่มีการแปะไว้นะครับ ขออนุญาตใช้อันเดิมนะครับ นี่เลยนะครับ ตอนนี้เห็นว่ารองรับนะครับ รองรับภาษาไทยด้วยนะครับ กดด้านล่างนะครับ สีม่วงๆตรงนี้โลโก้บังนิดนึงนะครับ กดสแกนคำตอบนะครับ ให้ทุกท่านสังเกตที่หน้าจอด้านขวามือนะครับ นี่เลยนะครับ ขออนุญาตถอยมานิดนึงนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้นะครับเป็นชื่อขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว มีนาโมนามานีนะครับ แล้วก็มีนาที่เป็นภาษาอังกฤษ จากเดิมที่เป็น Player หนึ่ง Player สอง เมื่อเทียบกับคลิปที่แล้วนะครับ โอเค ลองกดส่งคำตอบนะครับ อ่า ก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นด้วยนะครับว่าในส่วนของหน้าจอของคุณครูเนี่ยนะครับ จากเดิมที่ขึ้นเป็น Player หนึ่ง Player สอง นะครับ ไปจนถึง Player หกสิบ เนี่ยกลายเป็นชื่อหรือ Name ของนักเรียนแล้วนะครับ ลองดูข้อต่อไปอีกนิดนึงนะครับ กดคำถามต่อไปนะครับ ที่หน้าจอสมาร์ทโฟนนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะขึ้นเป็นในลักษณะแบบนี้ กดสแกนคำตอบนะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นเป็นชื่อในลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็กดส่งคำตอบได้เลยครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ คลิปนี้นะครับ สั้นๆ แต่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับคุณครูที่ใช้ Paper Mode ในเว็บไซต์ Quizizz ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก่อนจะปิดคลิปนี้ออกไปครับ ขอนิดเดียวครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดไลค์ไปแล้วละนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์กลับออกไปบ้างไม่มากก็น้อย สวีดัสสวัสดีครับ อย่าลืมไปลองนะครับ